เครื่องในผัดพริก กระเทียม
เราก็ได้ทำการต้มเครื่องในไก่นะ
อย่าลืมนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งมุ้งมิงฟุ้งฟิงด้วยจ้า เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่อง NANeat and Travel จ้า อ่ะสวัสดีนะจ๊ะพบกับผมท่านชายแต่จ้ะในช่วงข้าวครัวกันจ้ะวันนี้นะจ๊ะผมขอเสนอเมนูเครื่องในไก่ผัดพริกสด จ้า เดี๋ยว เราไปแนะนำวัตถุดิบในการทำเครื่องในไก่ผัดพริกสดกันเลยจ้ะตอนนี้นะจ๊ะฝนเริ่มตั้งเขา จะตกแล้วจ้ะ อย่าลืมนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งมุ้งมิ้งฟุ้งฟิงด้วยจ้ะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆในช่อง NANeat and Travel จ้ะแล้วอย่าลืมนะจ๊ะฝากไปกดแฟนเพจท่านชายแต่พาชิมด้วยจ้ะ คลิปของช่อง NANeat and Travel นะจ๊ะ จะลงทุกวันเสาร์อาทิตย์นะจ๊ะอาทิตย์ละหนึ่งคลิปจ้ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากจ้ะเดี๋ยวไปทำเครื่องในไก่ผัดพริกสด กันเลยจ้า
นี่นะจ๊ะวันนี้เราจะมาทำเมนู เครื่องในไก่ผัดพริกสดกันราดข้าว อันนี้ผมได้ทำการตั้งน้ำนะแล้วก็ ทำการใส่เกลือลงไปเพื่อดับกลิ่นคาวของเครื่องในไก่แล้ว ผมได้นำเครื่องในไก่ไปล้างด้วยน้ำเกลือคือเอาเครื่องในไก่มาใส่เกลือแล้วก็เอาน้ำใส่ก็เคล้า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 สักสองสามรอบเพื่อให้ดับกลิ่นคาวนะของเครื่องในไก่ เดี๋ยวเราจะทำการต้มเครื่องในไก่ก่อนพอหลังจากเราต้มเครื่องในไก่เสร็จเราก็จะเอาเครื่องในไก่ที่ต้มแล้วไปหั่นแล้วก็ไปผัดพริกสด แล้วก็ราดข้าวจ้า ไข่ดาวโปะข้างบนด้วยนะ เราก็ได้ทำการต้มเครื่องในไก่นะ ให้มันสุกนะ สุกแล้วเดี๋ยวเราก็ทำการหั่น ให้เป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำแล้วเราก็จะนำไปผัด ผัดพริกสดเนี่ยทำเหมือนผัดกะเพราผัดพริกสดแต่แค่ไม่ใส่ใบกะเพรานะ นี่จ้าเดี๋ยวเราไปทำกันแบบบ้านๆเลยจ้า นี่จ้าเราได้ทำการต้มเสร็จแล้ว เป็นหัวใจไก่ตุ๋นไก่แล้วก็เป็นตับไก่นะเราจะเอาไปทำผัดพริกสดแบบบ้านๆกันจ้า
จ้าเดี๋ยวเราจะมาแนะนำวัตถุดิบ ในการทำ ผัดเครื่องในไก่ ผัดพริกสด ง่ายจัดไป วัตถุดิบของเราง่ายๆสบายๆอ่า มีกระเทียมกระเทียมเนี่ยถ้าใครไม่ชอบกระเทียมแบบ กลีบใหญ่ๆก็เป็นกระเทียมไทยแบบเล็กๆก็ได้อันนี้น่าจะเป็นกระเทียมจีนนะจ๊ะ แล้วก็ส่วนอันนี้เป็นเครื่องใน เครื่องในเราได้ทำการต้มเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วก่อนพอเราได้เครื่องในมาเสร็จใช่ไหมเราก็เอาเกลือเนี่ยใส่ลงไปในเครื่องในแล้วก็เอาน้ำเนี่ยเทลงไปก็เคล้าเกลือสักสามรอบเพื่อให้เครื่องในเนี่ยหายกลิ่นเหม็นพอเราเข้าสักสามรอบแล้วเราก็ทำการตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็เอาเกลือใส่เข้าไปแล้วก็นำเครื่องในต้มจนสุกจ้า แล้วก็วัตถุดิบต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยคือ พริก ผมจะใช้เป็นพริกขี้หนูนี่เราต้องการความเผ็ดร้อนแบบจัดจ้านในย่านนี้เลย แล้วก็ นี่ ซอสหอยนางรมเราต้องมีซอสหอยนางรม มีซีอิ๊วแล้วก็มี น้ำตาลทรายตัดหวานเล็กน้อยคือผัดพริกสดเนี่ยผัดพริกขี้หนูสดเนี่ยมันจะเหมือนผัดกะเพราแต่แค่ไม่ได้ใส่ใบกะเพราเท่านั้นนะ อันดับแรก ผมจะทำการปอกกระเทียมก่อน กระเทียมเนี่ยถ้าเราจะปอกง่ายๆทุบ ทุบเลยนี่ทำงี้ ปั๊ม สุดยอด กระเทียมต้องหนักพริกต้องแน่นเครื่องต้องจัดเต็มมันถึงอร่อย เหมือนไปโกรธใครมาเลย โอเคเดี๋ยวเราทำเนี่ยพอทุบแล้วเนี่ยเห็นปะกระเทียมมันจะละเอียดเละเราก็แกะเปลือกออกได้ อุ้ย แกะเปลือกออก อืมเปลือก บางคนผิดนะเนี่ย เอาเอาเนื้อทิ้งแล้วเอาเปลือกไว้ไม่ได้เนี่ย เราต้องเอาเนื้อไว้เอาเนื้อกระเทียมไว้ก็เอาเปลือกทิ้งจ้ะ มา ผัดเครื่องในไก่พริกกระเทียมตัวเครื่องในไก่ของเราก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะมีหัวใจไก่ มีอะไรตับไก่แล้วก็มีกลิ่นไก่นะ อันนี้เราต้มไว้นานแล้ว ต้มไว้ได้สักประมาณชั่วโมงนึงอะ แล้วบังเอิญจะไปถ่ายข้างนอกฝนไม่ตก โอเค โอเคนะ แล้วแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการสับ นี่ตบเข้าไป ตบ ปั๊บ ใส่ลม หิวข้าวไง โอเค ก็แกะเอาแต่เนื้อนะไม่เอาเปลือก
มาต่อกันเลย เนี่ยเราทำการโขลกนะ นี่ใครอยากจะใส่พริกเยอะยังไงแต่ถ้าเป็นผัดพริกมันต้องแซ่บนี่ใส่ประมาณสักกำมือหนึ่ง ใส่เข้าไป อยากกินอะไรก็ใส่ใส่เข้าไป ไม่ยาก เดี๋ยวอันนี้เราเก็บไว้หั่นอีก นี่ก็ทำการโขลก เห็นไหม ตำเสียงดังบ้านข้างๆได้ยินเลย เนี่ยตำให้มันเสียงดังเข้าไว้ เนี่ยเขาบอกว่าคนสมัยโบราณถ้าตำตำโคกเสียงดังเนี่ย พอถ้าเป็นผู้หญิงก็จะได้แฟน นี่ถ้าเป็นผู้ชายก็จะได้แฟน ตำเสียงดังไว้ ตำตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ดแล้วไม่มีแฟนเลย โอเค เราก็ตำให้ละเอียดนะผมว่าผมจะขอเพิ่มอีกนิดนึงเพราะว่าผมชอบเผ็ด นี่ประมาณสักยิบเดียวพอ โอเค เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อสัมผัสที่เราตำเสร็จแล้ว ตำไม่ต้องให้ละเอียดนะให้มันเป็นเม็ดเม็ดหน่อยเห็นเม็ดเม็ดหน่อย เดี๋ยวขอตัวไปเอาช้อนหน่อย เดี๋ยวเราจะทำการหั่นเครื่องในไก่กัน โอเค เนี่ยตำอย่างเงี้ยให้มันมีความเนี่ย เนี่ยละเอียดประมาณนี้ก็พอเพราะว่า เราไม่ต้องการให้มันละเอียดมาก แบบนี้กำลังดีเขาเรียกว่าตำพอหยาบ ตำพอหยาบ อืม เดี๋ยวเราจะมาหั่นเครื่องในไก่กระเทียมที่มันติดอยู่เนี่ยเราก็ทำการขวาดลงไปได้ นี่ขวาดลงไปเลย เพราะอย่างไรเราก็ผัดอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะทำการหั่นเครื่องในไก่เครื่องในไก่ของเราเนี่ยเราก็ไม่ต้องหั่นชิ้นใหญ่มาก หั่นชิ้นพอดีคำ พอดีคำประมาณนี้กำลังดี หั่นเข้าไป เพราะว่าเราจะทำ ผัด พริกสด แล้วแต่ความชอบคนคนอยากหั่นแนวไหนก็หั่นแนวนั้น ใครชอบใหญ่ๆก็ใส่ทั้งอันแต่ผมว่า หั่น อันนี้มันจะมีตึนไก่ มีตึนมีหัวใจไก่แล้วก็มีตับไก่ นี่อันนี้เป็นตับไก่ อุ้ย โอเคเราก็หั่นไป แล้วแต่ความชอบใครจะหั่น
แต่ผมว่าอย่าหั่นเล็กเกิน โอเค เราก็หั่นนะอันนี้ผมไม่ได้ซื้อเยอะกินคนเดียว นี่เป็นตีนไก่ รสชาติน่ากินมากอันนี้เราลวกเราต้มให้พอสุกนะไม่ต้องสุกมากแล้วแต่ใครต้มสุกเลยก็ได้แต่ผมต้มให้มันต้มให้มันพอดี โอเคจ้า เรียบร้อยแล้วเราได้ทำการหั่น หั่นเร็วเลยเราได้ทำการหั่นเครื่องในไก่กับตำพริกเรียบร้อยเดี๋ยวขอตัวไปจุดเตานะเพราะว่าวันนี้เราใช้เตาถ่านนะ เราใช้เตาถ่านมันก็จะใช้เวลาผัดนานนิดนึงแต่ถ้าใช้เตาถ่านมันจะมีความหอมจากถ่านได้เลยจ้า
มาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้วทำ เครื่องในผัดพริก กระเทียม ทำเครื่องในผัดพริกเนี่ย ใส่มาในนี้เลย ของโฟมเพราะเราบ้านๆแล้ว ทำเครื่องในผัดพริกอืม เดี๋ยวขอเตรียมวัตถุดิบนิดนึง เราใช้เตาถ่านแบบบ้านๆเลย วางวางวาง วางวางวาง เป็นไงบ้านๆอยู่แล้ว ตรงไหนก็ทำอาหารได้ อยู่ตรงไหนก็ทำได้ โอเคเดี๋ยวขอนั่งก่อนนะแล้ว อันดับแรกอุ้ยไอ้ โอ้ โอ้กระทะกระทะสิรู้เราจะมาทำไก่ เครื่องในไก่ ผัด พริกสดอืมลืมชื่อนี่เราได้ใช้เตาถ่านแบบบ้านๆเลย อยู่ตรงไหนก็ทำครัวได้ เดี๋ยวผมจะใส่น้ำมันก่อน น้ำมันใส่ไม่ต้องเยอะนะ ใส่นิดเดียวเพราะเราจะต้องการผัดกระเทียมให้หอม นิดเดียวช้อนเดียวกาวกาว อ่าเห็นไหมใช้เตาถ่านผัดให้มันมีเสียงสู้ สู้ซ่าโหน่ากินเลย นี่หุงข้าวรอเนี่ย โอ้ยโอ้ยน้ำมันกระเด็น โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเกลี่ยหน่อยเพราะว่าเราเสียดายพริกกระเทียมที่เรา ผมเป็นไงใช้เตาถ่านเนี่ย แบบซูซ่าซูซ่าซูซ่า ผัดให้หอมเลย ผัดพริกกระเทียมให้หอมก่อน อืม แล้วเดี๋ยวเราทำการปรุงรส อืมกลิ่นกระเทียมมาเลยวะ หอม ผัดเลย ผัดพริกกระเทียมผัดกระเทียมให้หอมนิดนึง แล้วก็นำเครื่องในใส่ลงไปแล้วก็ปรุงรส เห็นไหมง่ายนิดเดียว เวลาต้มอ่ะมันจะมีน้ำเครื่องใน อยู่ก็เอาน้ำเครื่องในมาใส่ด้วย โอ้ยน่ากินป่ะ นี่ ผัดให้หอมไม่ต้องน้ำมันเยอะ โอเค หอมแล้ว ใส่เครื่องในลงไปใช้เลย ใช้เลยเครื่องใน โหกลิ่นแรงมาก ใส่เครื่องในไก่ลงไป เครื่องในไก่ลงไป ตัน ตัดหวานนิดหน่อย พอ ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเบาหวานกิน แล้วก็ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำมันหอยลงไป เห็นไหม จบเลย ผัดพริกสด ถ้าใครอยากจะเติมน้ำได้ อืมเนี่ยเตาถ่านก็ผัดได้อยู่ที่ไหนก็ทำกับข้าวได้ นี่ผัดพริกสด ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะ นี่เป็นไง น่ารับประทานมาก มาแล้วจ้าเนี่ยมา กินได้แล้ว นี่ได้แล้วเดี๋ยวข้าวสวยร้อนๆนี่จบเลยเห็นไหม ผัดพริกเอ้ย เครื่องในไก่ผัดพริกสดจ้า เดี๋ยวผัดให้เข้าเนื้ออีกสักนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวขอชิมรส ชิมรสก็ช้อนนี่ล่ะ ชิมว่ารสชาติยังไง เครื่องในไก่ อืม เผ็ดดี ขอเพิ่มหวานนิดนึง เค็มไม่ต้องเพิ่มแล้ว เพิ่มหวาน จบแล้ว เนี่ยว่าเครื่องในไก่ไม่เหนียวเลยนะ อืมอร่อย เนี่ยไม่ต้องทำอะไรละง่ายเห็นไหม พริกสดสบายเบอร์ เดี๋ยวไปตักข้าวก่อนจ้า
นี่นะจ๊ะเราได้ทำการทอดไข่ดาวเพื่อกินกับเครื่องในผัดพริกสดของเราจ้า
พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เครื่องในไก่ผัดพริกสด โปะไข่ดาวราดข้าวยั่วๆจ้า เดี๋ยวเราขอตัวชิมเครื่องในไก่ผัดพริกสดของเรากันเลยจ้า ตอนนี้นะจ้าเราได้ทำการ ผัดเครื่องในไก่ผัดพริกสดเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมขอตัวชิมสักนิด ตัวเครื่องในเนี่ยไม่มีความเหนียวเลย ส่วนตัวรสชาติผัดพริกสดโดยรวม โอเค มีรสชาติเผ็ด เค็ม หวานปะแล่มปะแล่ม รสชาติผัดพริกสดจะเหมือนผัดกะเพรา แต่แค่ไม่มีใบกะเพราจ้า ส่วนตัวไข่ดาวของเราเราทอดได้สุกกำลังพอดี ตัวด้านนอกมีความกรอบ ส่วนตัวไข่เนี่ยมีความเยิ้มแต่ยังเยิ้มไม่มากจ้า เดี๋ยวขอตัวไปกินเครื่องในไก่ผัดพริกสดก่อนจ้า อย่าลืมนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องนั้น Eat and Travel จ้าอย่าลืมฝากกดแฟนเพจด้วยแต่ไปก่อนจ้าฝนตกแล้วจ้าฝน